สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับบอมจาก Image Head Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวนะครับเป็นงานจากค่าย Hero Toys นั่นเองนะครับก็เป็นเป็นชิ้นแรกของค่ายนี้ที่ผมได้เอามารีวิวให้ดูกันนะครับตัวนี้เป็นตัวละครจาก เกม Dota นะครับหรือว่า .A ที่เราเรียกกันนะครับนี่ ให้เดาให้เดาว่าเป็นตัวอะไรกันเห็นมีเขามีปีกแบบนี้นะครับ นะใครเคยเล่นเกมนี้ Dota นะครับหรือว่า .A เนี่ยน่าจะเดาได้เลยนะครับวัยรุ่นยุค สองพัน นะครับ เก้าสิบ เนี่ยน่าจะรู้จักกันกันดีนะครับกับเกมเกมนี้นะฮะตอนนี้ก็ยังมีเป็นภาคสองอยู่นะครับแต่ผมก็เลิกเล่นไปนานนะเล่นล่าสุดก็น่าจะช่วงมหาลัย นะครับตัวนี้ราคาประมาณ สามพัน เลยนะราคาค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงนะครับเนี่ยรอบๆกล่องก็เป็นประมาณนี้ ก็ง่ายๆครับตัวนี้คือ Soul Keeper นั่นเองนะครับหรือว่า TerrorBlade นะครับก็เป็นตัวละครจากเผ่า Night Elf นั่นเองนะครับก็พูดง่ายๆคืออาจจะเป็นตัวร้ายนั่นแหละนะครับเป็นพี่น้องกับ Ultimate นะ Ultimate ก็จะเป็นตัวเล็กกว่าไม่มีปีกใช้ดาบใช้ดาบสองอันเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่กว่าแล้วก็ อ่า ulti เนี่ยเป็นแปลงร่างเป็นปีศาจได้ยิงยิงจะยิงไกลนะตอนตอนธรรมดาจะเป็นตีแบบตีใกล้ถ้าเป็น ulti ก็จะเป็นตีไกลนั่นเองนะครับอ่ะครับอ่าคาดว่าตัวนี้เพื่อนๆน่าจะรู้จักกันนะโอเคเดี๋ยวเราไม่รอช้าเดี๋ยว unbox กันเลยนะครับ อ่ะตัวนี้น่าจะเป็นกล่อง นี่สวมมาก่อนหนึ่งหนึ่งหนึ่งชั้น ผมเอาถาดนี่ออกกันดีกว่าอ่ะนี่ออกมาแล้วนี่อ้าวกับหัวโอ้ผมว่าแล้วทำไม สามพัน ใหญ่โคตรว้าวใหญ่มากเลยนี่ดูเดี๋ยวค่อยวัดกับกระดาษลองตัดนะ เป็นตัวที่ใหญ่มากมันนี้มันไม่ใช่หนึ่งต่อสิบ หนึ่งต่อสิบสองแล้วแหละมันเกือบเกือบจะ ไม่น่าจะเท่าหนึ่งต่อหกหรอกน่าจะประมาณ แปดได้ไหมหนึ่งต่อแปดได้ไหม ผมคาดว่าน่าใหญ่กว่าสิบอะอ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูก่อน โอ้น่าจะมีของแถมมาให้เยอะด้วยนะครับตัวเนี้ย ตัวนี้เป็นตัวแรกของลายนี้ผมคิดว่าเป็นตัวแรกนะเพราะว่าผมยังไม่เห็นตัวอื่นเลยอันนี้คืออะไร อ่ะก็เป็นค่ายจากทางจีนนั่นแหละนะครับไม่น่าจะใช่ค่ายลิขสิทธิ์นี่นะครับแบบที่ให้มา ก็จะมีปีกนะครับมีเขา มีหัวกะโหลกด้วยเหรอเออเปิดเปิดไฟได้ด้วยเอ้าไม่มีฐานกระดุมไม่รู้ว่ามีไฟนะครับ อย่างนี้ก็รีวิวตอนเปิดไฟให้ดูไม่ได้เลย เนี่ยมันต้องใช้ฐานกระดุมสองอัน แล้วดาบล่ะไม่มีเหรอ อ๋อดาบอยู่นี้ไม่ได้เขียนมาให้ดูโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาออกมาให้ดูก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วเดี๋ยว วางเรียงๆตัวนี้แล้วกันเดี๋ยวมันเสียงดัง อ่ะนี่นะครับก็แกะมาแล้วนะครับโชคดีที่เขาให้ถ่านมาด้วยเออนี้ดีมากเลยให้ถ่านมาไม่พอนะแถมไขควงเบอร์เล็กมาให้ด้วยเพื่อแบบเปลี่ยนถ่านได้เลยนะครับถือว่า ครบจบในกล่องเดียวนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูก่อนว่าได้อะไรบ้างนะครับก็จะมีเป็น body เต็มตัวนี่ชุดเป็นชุดผ้าด้วยนะตรงกางเกงเนี่ยเป็นผ้าผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่า TerrorBlade ไอ้ Soul Keeper เนี่ยเท้าเป็นแบบเป็นเท้าเหมือนม้าเนี่ย <laughs> เป็นเชือกม้าเนี่ยเพิ่งรู้นะ อันนี้จะเป็นไฟที่แบบตอนเขาเดินป่ะหรือว่าตอนใครใช่ป่ะ Soul Keeper ตอนเดินมันจะมีไฟที่พื้นใช่ไหมเวลาเดินหนีเข้า dark อ่ะเหมือนแบบเข้า dark map มันจะตามง่ายใช่ป่ะเพราะมันเห็นไฟที่เท้าใช่ป่ะ Ultimate ไม่มีเออใช่ใช่ นะครับ แล้วก็มีมีดูดเลือดด้วยป่ะใช่ป่ะผมจำไม่ได้แล้วว่า skill มีอะไรบ้างลืมแล้วอะแล้วก็มีแยกร่างใช่ป่ะเออออกแสงง่ายฉายไหมตัวเนี้ย <laughs> ลืมหมดแล้วไม่ได้เล่นนานมากนะเกือบสิบปี สิบปีแหละประมาณสิบปี นี่นะครับก็จะมีปีกมาให้ก่อนหนึ่งคู่อ่านี่เป็นปีกครับถ้าถ้าประกอบนี่แสดงว่าค่อนข้างที่ใหญ่แต่ไม่แน่ใจเลยว่าจะยืนแล้วจะหงายหลังหรือเปล่าเนี่ย นะครับแล้วก็ให้มือมาเปลี่ยนเนี่ยทั้งหมด สามคู่รวมทั้งหมดมือที่เขาใส่ที่ตัว body แล้วนะก็คือสามคู่แล้วก็อันนี้อีกสองอันนะเดี๋ยวมาดูก่อนว่าเป็นมืออะไรบ้างไงก็จะเป็น มือเหมือนอ่าจะจิก เนี่ยทำท่าจะจิกจะโจมตีนะครับแล้วก็เป็นมือที่แบบ เอาไว้จับนั่นเองตัวนี้ก็เอาไว้จับอาวุธนะฮะน่าจะเอาไว้จับอาวุธอ่าสองข้างนี้เหมือนกันแล้วก็มีหัวกะโหลก อาจจะเป็น prop ที่เอาไว้ถือให้ดูน่าเกรงขามดูน่ากลัวขึ้นพอดีไม่มีเวลาถึงขนาดตัดเล็บเพิ่งย้ายบ้านมานะครับพอดีมันยุ่งๆช่วงนี้เลยห่างหายการลงคลิปไปนานเป็นเดือนเลยต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับแต่ของเล่นเนี่ยดองไว้เยอะมากตอนนี้รับรอง มารัวๆช่วงนี้นะครับแต่ก็อาจจะลงประมาณอาทิตย์ละคลิปแล้วกันนะผมก็เลี้ยงลูกด้วยช่วงนี้ลูกยังเล็กนะครับอ่ะอันนี้เป็นอาวุธนะครับ อาวุธเนี่ยเหมือนสีมันเป็นแบบนี้เหรอวะผมจำไม่ได้เลย ในเกม .เอ หนึ่ง อ่ะ เป็นแบบนี้เหรอ เพราะตอนนั้นภาพมันยังไม่ค่อยชัดอะเนาะมันต้องดูที่ภาพ เอ สอง เนาะ Dota สองนะครับอ่า เป็นดาบฟันวิญญาณหรือเปล่า นะครับ สองอันก็เหมือนกันนะครับแบบนี้เลย เดี๋ยววัดขนาดอาวุธให้ดูนะว่าขนาดอาวุธอะ แค่อาวุธอะจะใหญ่ขนาดไหน อาวุธเนี่ยอะไรยี่สิบเซนติเมตรเลยอะความยาวเนี่ยยี่สิบเซนเลยนะ นะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่แถมมา ดอกไม้ เป็นเอลเหรอเลยต้องมีดอกไม้ด้วยดอกไม้ดู สีสันดอกไม้กับรูปทรงดูไม่ค่อยน่าไว้ใจเหมือนกันนะ <laughs> ไม่รู้ว่าดอกอะไรใครรู้ก็คอมเมนต์นะประวัติเพิ่มเติมก็ใครเสริมอะไรได้ก็ มาบอกหน่อยนะผมเล่นแต่เกมอ่ะคือไม่ได้หาข้อมูลขนาดแล้วข้อมูลหายากเลยนะ <laughs> ข้อมูลในประวัติมันเนี่ยไม่ค่อยมีเลย อันนี้เหมือนจะต้องแกะออกมานะครับอาจจะเป็นหมุดที่ให้ติดอะไรสักอย่าง เนี่ยเป็นหมุดแปะน่าจะต้องดึงออกมาแต่ดูดูที่ตัวซิว่ามีอะไรให้แปะป่ะอ๋อนี่อาจจะเป็นรูข้างหลังตรงนี้นะครับอ๋อประมาณว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่ปีกอ่ะเราก็เอาเนี้ย ปิดเข้าไปง่ายๆนั่นเองใช่ป่ะเออน่าจะใช่เนี่ย ใส่ได้ไหมอ่ะ ผมไม่ได้แกะออกมาเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเออเนี่ยน่าจะเป็นปิดปิดที่หลังถ้าให้เดานะน่าจะใช่แหละเพราะมันไม่มีรูอะไรให้ใส่แล้วอะนะครับแล้วอีกหนึ่งชิ้นสุดท้ายที่แถมมา คือตัวนี้ ตัวอะไรวะ คีบเหรอ อ๋อมีใส่ถ่านด้วยนี่ มีไฟเหรอ มันเหมือนตัว Enigma จำไม่จำ Enigma ได้ป่ะ Enigma ตัวสีน้ำเงินอะ ใน Dota อะมันมีมันมีตัวหนึ่งชื่อ Enigma จำได้ไหมที่เป็นอุ้ยขยับได้ด้วยนะเออ เอาดิ อย่าบอกนะว่าเอวได้ด้วยโอ้โหเอวก็ได้อีกอะเพื่อนๆนะครับถือว่าคุ้มเลยแหละ สามพัน ราคานี้ โอ้งุ้มได้ด้วย งุ้มงุ้มตัวลงไปหงายตัวขึ้นมาได้เนี่ยดูดิ ขนาดตัวเสริมยังขยับได้เยอะขนาดนี้ แต่ Enigma ตรงนี้มันจะเป็นกำไลกลมๆใช่ปะ ที่เป็นตัวยิงพลังเวทหรือยิงน้ำวะมันจะมีตัวน้ำกับเวทใช่ปะ เออผมลืมแล้วไม่ได้เล่นนานแล้วมันเปิดยังไงอ่ะอ่ะเดี๋ยวค่อยเปิดทีหลังแล้วกันมาดูที่ body ของเต้าเต้าเจ้า Soul Keeper ก่อนเลยนี่เท่จัดๆนะครับปิดตาซะด้วยนะครับแล้วก็มีเขามาอย่างนี้เหมือนเฮลบอยเลยนะ นะครับลักษณะเด่นของ Soul Keeper เลยก็คือจะมีเขาปิดตานะครับแล้วก็มีปีกนั่นเองแล้วก็จะตัวค่อนข้างใหญ่ เนี่ย เป็น Night Elf นะครับดูหูนี่หูยาวมาเลยตอนแรกผมนึกว่า undead นะ จริงเป็นเอลฟ์นะครับ อ่าเออค่อนข้างลื่นนะเออขยับดีจุดขยับดีปล่อยผมขยับได้ด้วยแหละดูดิอ๋อมันเป็นมันเป็นหมุดคือถอดได้ใช่ไหม อย่าถอดเลย เนี่ยถอดได้อ่าถอดได้เลือกเป็นซามูไรแล้ว นี่ใส่เข้าไปใหม่ นี่ครับแบบนี้ เท่จัด นี่จุดขยับนะครับ อันนี้ให้ดูจุดขยับก่อนว่าเล่นสนุกแค่ไหน โอ้มาเล่นกันหนึ่งต่อสิบไม่ได้เนี่ยมันใหญ่เกินหรือว่าเทียบแล้วมันเป็นประมาณนี้มันตัวใหญ่เท่านี้นะไม่แน่ต้องรอดูตัวต่อๆไปว่าเขาจะออกมาตัวสเกลเท่าไหร่ นี่นะครับ อ่า อกนะครับนี่ได้หมดนะ ตัวอกตัวอะไรโอ้โหดูงุ้มได้เยอะมากนี่โหเล่นมันเล่นสนุกเลยเงี้ยเล่นมันแน่นอน นี่ดูแอนหลัง นะครับจอยหัวไหล่นี่เสริมมาเพิ่มด้วยนะเพื่อให้แบบ ดึงไหล่ได้เยอะๆเนี่ยเห็นปะตรงนี้มีไอ้วงแหวนตรงนี้มา นี่ชุดนะครับเป็นผ้านะ เอวเอวบิดได้อกบิดได้นะครับ เออเล่นเล่นมันตัวนี้เล่นมัน ขาอ่ะมาดูขากันบ้างเตะได้แค่ไหน นี่แบบนี้เลย งองอเข่าได้โอ้โหงอได้เยอะด้วยเป็นไง กระโดดถีบเป็นจาพนมเลยครับท่านี้ บิดมาข้างหลังได้ปะ อืม ก็ประมาณนี้ ข้างหลังก็ได้ประมาณนี้ นะครับ คือมันเป็นของเล่นที่แบบ <laughs> เด็กหนวดอย่างเรามันชอบไงเพราะมันเป็นเกมที่เราโตมาด้วยกับเกมเนี้ยเนาะมันก็เลยอินรู้สึกอินกับ character นั้นๆเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวลอง ประกอบปีกก่อน อ่ามาดูใส่ปีกนะครับก็จะมี เป็นรูนะครับเนี่ยเป็นแท่นๆเนี่ยไม่ใช่เป็นรูรูอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็มีแท่นเสียบนะครับขยับได้เนี่ย เป็นตัวขยับด้วยนะครับอะไรลองเสียบดูก่อนนี่นะ เสียบเข้าไป ปึ๊บ เป็นเหมือนมีเงี่ยงต้องกดให้มันแรงๆเข้าไปหน่อยอ่านี่ได้อยู่ ว้าว แล้วขยับได้ด้วยไงประเด็นอ่ะคือจะหุบปีกไปด้านหลัง หรือว่าจะกางปีกมาอย่างนี้ได้อุ้ยเท่จัด คุ้มค่าครับบอกเลย ตัวนี้ สามพัน กว่าๆไม่แพง สำหรับผมนะ คิดว่าได้ของเล่นขนาดเนี้ย <laughs> แล้วก็ได้ตัวที่มันใหญ่แบบใหญ่ ผมไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ตอนแรกอะนึกว่าหนึ่งต่อสิบ อารมณ์แบบแม็กฟาเรนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็คล้ายๆกันในวัสดุอ๋อตัวนี้ขยับได้อีกข้อนึงเลยนะเนี่ยอันนี้ขยับเพื่ออะไรวะ คนเรามันขยับเท้าแบบนี้ได้ด้วยเหรอแต่นี้ไม่ใช่คน อาจจะอาจจะแบบแบบไว้งุมมาด้านหน้าเพื่อที่แบบรองรับความน้ำหนักของปีกนั่นเองอะไรลองจะจะเซตท่ายืนนะว่าใส่ปีกแล้วมันจะยืนไหวหรือเปล่า เพราะว่าเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่ท้าทายเลยนะครับ <laughs> ว่า จะใส่แล้วยืนได้หรือเปล่า มันยืนได้แต่ลักษณะเดี๋ยวมันต้องเซตท่าเนาะ ผมคิดว่าได้แหละ ไม่งั้นเขาจะทำมาขายทำไม <laughs> ใช่ปะอ่าเดี๋ยวเอาไว้แบบ ตอนถ่ายรูปตอนหลังแล้วกัน จะเซตท่าสวยๆถ่ายรูปให้ดู อันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนประมาณนี้ก่อน ยิ่งถ้าเกิดหุบปีกด้านหลังนี่น่าจะแบบ นี่แหละ ยากเลยก็พอที่จะยืนอยู่บ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนมือนะครับ แล้วก็ใส่อาวุธ อุ้ยนั่นไงเห็นไหมไม่ขาดคำไม่งุ้มหน้าก็งุ้มหลังแล้ววะ <laughs> กดไม่แน่นนะกดใหม่ มือเนี่ยเป็นแบบ อ่ะจอยนี่เขามี R นะ R กับ L เพื่อให้รู้ว่าเออมือไหนเป็นมือซ้ายมือขวานะครับ แต่จริงๆเราดูอ่ะเรารู้อยู่แล้วแหละ ใส่เข้าไปก่อน จริงๆอาจจะใส่ดาบก่อนแล้วค่อยใส่น่าจะง่ายกว่าไหม นี่พอลาแบบเต็มยศนี่เขาเรียกเต็มยศนะ พร้อมออกศึก นี่แหละปัญหาเลยคือการยืนผมว่า อ่ะนี่ดาบ จริงๆด้วยน่าจะใส่มือก่อน <laughs> น่าจะใส่น่าจะเอาดาบใส่ก่อนแล้วค่อยใส่มือทีหลัง มันค่อนข้างที่จะยากแหละนิดนึง แต่ว่ามันไม่ใช่หรอกมันมันบาดมือเพื่อน เฮ้ยเพื่อนนะครับ ทุกคนมันมันบาดมือไงมันเป็นตัวที่เล็บยาวนะเวลาเราจับเราอะไรเงี้ย เราง้าง มันออกมาใส่อ่ะ อึ๊บอ่านี่ สุดๆผมบอกเลย สุดๆเห็นไหม โอ้โหใครเป็นแฟนเกมนี้คือมัน มันต้องมีอ่ะ มันสุดเกินอ่ะ ดูดิ โอ้โหถ้าเสร็จท่าหน่อยนะแบบ เท่จัดจัด เป็นไงครับเพื่อนๆมันโหดจริงนะ สามพันนี่มันคุ้มจริงนะ กับค่ายแบบ ค่ายจีนแหละไม่อาจจะไม่ใช่ค่ายลิขสิทธิ์นะครับแต่ว่า ทำออกมาขนาดนี้ก็ มันก็เล่นได้อะ ตั้งโชว์ได้แบบนะใครมีเคสเกมแบบ แบบสาย cast เกมสายเล่นเกมนะตั้งไว้แบบตรง ซี พี ยู อะไรเงี้ยโอ้โหเท่จัด เนี่ยแต่อาจจะร้อนอาจจะละลายได้นะ <laughs> โอ้ยยืนไม่ได้อะ ยืนหรือท่ามันแปลกๆเห็นปะเดี๋ยวต้องไปเซตที่หลังอ่ะโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นมือที่แบบโจมตีหรือว่าอาจจะไว้ถือหัวกะโหลกก็อาจจะ เฮ้ยมันมีรูด้วย เสียบได้เหรอ หรือว่าจริงๆมันเอาหัวนี้มาใส่เป็นหัวกะโหลกได้ด้วย หรือจะเอาไปถือเท่ๆก็ได้นะเป็นพ็อปแบบจังหวะเงี้ยเนี่ย เออเท่ไหม ถือกะโหลกให้ดูเป็นเจ้าแห่งความตายเจ้าแห่งความมืดอะไรก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นเอฟเฟกต์ไฟ ที่เอาไว้ยืนมีไฟออกมาที่เท้าทำไมไม่ให้มาสองอันวะให้มาอันเดียว อีกฝั่งหนึ่งเป็นตัวนี้เหรออ่าเดี๋ยวลองเปิดไฟตัวนี้ได้เพราะมันมีถ่านอะ ผมยังผมยังหาที่แงะไม่ออกเลยเขาแล้วเขาไม่มีสลักมาให้ด้วยอะ สลักกันถ่านอะ ทำไมเขาไม่มีอะแล้วแกะยังไงอะ เดี๋ยวเอากรรไกรเอากรรไกรควงงัดงัดจะแตกไหมเนี่ย อ้าวออกมาทั้งแผงเลยทีนี้ไม่เห็นมี on off เลยหรือว่านี่มันยังไม่ได้ใส่ถ่านใช่ป่ะเพื่อนใช่ไหมทุกคนมันยังไม่ได้ใส่ถ่านใช่ป่ะเออยังไม่ได้ใส่ถ่านนั่นไงอ้าวพิงไป อ๋อแสดงว่าเนี่ยจะเป็นอันนี้สองอันนะครับอ่ะเดี๋ยวลองใส่ดู แสดงว่าใส่แล้วมันจะเปิดตลอดเลยเหรอถ้าใส่แล้วเปิดตลอดนี้มันก็ มันควรจะมีสวิตช์กัน แผ่นกันถ่านบ้างนะหรือว่าเขาให้มาแล้วมันมองไม่เห็นวะ ใส่ไงอ่ะเหมือนมันแงะได้อีกทีนึงเลยอะหรือมันยัดด้านไปเลยด้านเลยข้างๆอ่ะตรงนี้ผมก็ยังทำไม่ได้เลยทีนะครับเดี๋ยวลองทำตามอันนี้ก่อนที่แบบว่ามันบอกว่าถอดหัวออกมาได้อะแล้วใส่ถ่านได้ผมไม่เข้าใจเนี่ยคืออันนี้ผมเอาไขควงงัดออกมานะ มันเป็นรูไงใช่ปะ เนี่ยก็คืองัดอย่างเงี้ยของเล่นนะมันมีไว้เล่นใช่ปะไม่ต้องกลัวพัง ผมพีชีพให้แล้วกันคนแรก อ่ะ เนี่ยออกมาเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีอันนี้แบบแผงวงจรอะไรสักอย่างแล้วแผงวงจรมันอยู่ไม่นิ่งด้วยนะเด่นอะนี่มันจะออกมาในทรงนี้ครับ แล้วใส่เพื่ออะไรวะเนี่ย ตาก็ไม่ได้มีไฟ ก็จะใส่กับอ่ะเบอร์นี้ หรือเปล่านะเดี๋ยวลองใส่ดูก่อนนะ โหทำไมมันทำให้เล่นยากจังเลย นะครับไม่งั้นไม่ไม่ต้องมีลูกเล่นก็ได้นะครับ <laughs> แค่นี้มันก็ work แล้วอะน่าจะเอา ฝั่งแบนไว้ด้านหลังฝั่งนูนไว้ด้านอุ้ยไม่ไม่ไม่โฟกัส อุ้ยเล็บน่าเกลียดมากเลย เนี่ยเราจะเอาฝั่งนูนไว้ด้านด้านนี้ฝั่งแบนไว้ด้านหลังนะครับอันเดี๋ยวลองดูก่อนนะมีไฟ อ่าไฟติด เห็นไหม ไฟติด ไฟติด แล้วตามแล้วมันไม่มีแผ่น <laughs> ก็คือถ้าจะโชว์ก็คือใส่อย่างนี้เลยอ๋อมันเขียวออกมาเพื่อนทุกคนมันเขียวออกมานิดนึง เออเท่เท่เท่แต่คือมันก็เปลืองไฟเดี๋ยวถ้าจะโชว์มันไม่มีแบบสวิตช์อะ เนี่ยเห็นป่ะตามเป็นสีเขียวเว้ย โอ้ ตึงจัด โหเท่เลยอย่างนี้ อ๋อมันดีอย่างนี้นี่เองนะครับตามันทะลุออกมาถ้าเกิดเราปิดปิดไฟอะเหมือนประมาณว่านี่มันเป็นแค่แบบแสงผ่านได้อะไอตรงผ้าปิดตามันอะ ต้องถ่ายตอนปิดไฟเนาะ แล้วถ่านจะอยู่แล้วมันไม่มีสวิตช์ไงประเด็นอะ นี่ โหยเท่จัด โอเคแต่ปัญหาคือตัวเนี้ยใส่ฐานยังไงก่อนยังใส่ไม่ได้เลย มีบอกมาแค่อันเดียวอีกอันนึงไม่บอกขอบคุณครับเดี๋ยวลองใส่อันนี้ให้ได้ก่อนนะ อ่ะผมเข้าใจแล้วว่ามันทำยังไง มันใช้ไขควง เนี่ยไขควงที่เขาให้มาเนี่ยแหละไขเนี่ย อันนี้ กับอันนี้เพื่อเปิดฝาแต่ว่า ไม่รู้ว่าเขาหยอดกาวหรือว่าเขาอะไรมามันแน่นมากผมไขจนหัวไขควงเห็นปะ หัวของน็อตอะมันเละไปแล้วอะมันไขไม่ออกมันแบบ มันแน่นอะมันแน่นเกินมันมันไม่ออกเลยอะก็ ถือว่าข้ามไปแล้วกันนะครับตรงเนี้ยจริงๆใส่ไฟมาแล้วมันน่าจะสวยขึ้นมากเลยอะพอเรามาอยู่ในตัวตัวเนี้ยมันเป็นโปร่งแสงใช่ปะ มันก็น่าจะสวยขึ้นเยอะเลยแต่ว่ามัน เซ็งอะเนี่ยไม่งั้นมันก็จะแบบมีไฟขึ้นมาที่ตัวผมว่ามันน่าจะเท่แหละ แต่เวลามันมันถอดไม่ได้จริงๆอะผมลองแล้วอะมันจนเละแล้วอะจน เป็นผงผง ผงเหล็กมันจากตัวน็อตมันออกมาแล้วอะแล้วตรงหัวมันเป็นกลมๆแล้วมันคว้านเละเลย โอเคไม่เป็นไรก็เดี๋ยวรีวิวประมาณนี้แล้วกันโอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมถ่ายรูป หลายๆมุมให้ดูนะตอนหลังจะมาสรุปคลิปแล้วก็วัดส่วนสูงให้อีกทีนะครับ ก็ดูภาพไปในหลายมุมนะครับของเจ้า Soul Keeper นะครับจากค่าย Hero Toys นั่นเองนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ราคา สามพัน เนี่ยผมว่า ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเลยนะครับกับการที่ได้โมเดลนะครับที่ของแถมเยอะแล้วก็ตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับแล้วก็ รายละเอียดเนี่ยค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ดีเลยนะครับเล่นเล่นสนุกแน่นอนนะครับแต่พลาดจุดหนึ่งเนี่ยที่จะให้จากสิบคะแนนเต็มนะไม่ให้แล้วเนี่ยให้ตรงนี้นะ ตัวนี้เนี่ยที่ไม่ให้เนี่ยนะครับหักไปหนึ่งคะแนน นะครับส่วนสูงนะเดี๋ยวผมวัดให้เอาแบบ ยืนตรงๆเลยนะครับ ใช้กับกระดานรองตัดนี่แหละ ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เซน ยี่สิบหก เซนนะครับ ประมาณนี้ ถ้ารวมปีกกว้างด้วยเนี่ย ถ้าความกว้างของปีกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เกือบเกือบสามสิบห้า สามสิบห้า เซนอ่ะสามสิบห้า เซนตีไปสามสิบห้า เซนแล้วกัน ก็คือ ยี่สิบห้าคูณสามสิบห้า นะ กว้างมากนะปีกอะใหญ่มาก เนี่ยเวลาจับยกแล้วตั้งยากเหลือเกิน <laughs> ใส่ตู้เนี่ยเวลาเปิดตู้รับรองล้มแน่นอนนะครับตัวเนี้ย <laughs> เพราะยืนไม่ค่อยจะมั่นเลย ถ้ายืนมั่นๆอ่ะท่าทางมันจะดูแปลกๆเห็นปะ อกมันจะดูแอนแอนไปหน่อยนะครับ เพื่อให้มัน balance มัน มันแบบวางได้นั่นเองนะครับนะยังไงก็ต้องฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามช่อง Image Head Channel ด้วยนะครับ กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะจ๊ะนะครับ แล้วก็มีเพจใน Facebook นะครับ Image Head Channel เหมือนกันนะครับ ใครที่อยากจะสอบถามอะไรเงี้ยก็ทักมาใน Messenger ได้จะได้คุยกันง่ายขึ้นนะครับ ส่วนอีกเพจหนึ่งนะครับ Image Head Store นะครับ ก็เอาไว้ขายโมเดลนะครับ บางตัวรีวิวเสร็จก็ปล่อยขายบ้างนะครับ รับรองราคา ดีแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ Soul Keeper นะครับ หรือ TerrorBlade นะครับ ใครเป็นสาย .A ใครเป็นสายเกม หรือว่าใครที่เป็นคนที่ชอบ monster หรือว่าสัตว์ประหลาดอะไรเนี่ย ตัวเนี้ยยังไงก็ต้องเก็บครับ ยังไงก็ต้องมี เพราะว่างานบอกเลยว่างานของ .A เกมเนี่ย เมื่อก่อนมีนะตอนเราเด็กๆอ่ะ เหมือนมหาลัยประมาณเนี้ย มันมีขายอยู่ที่เป็นงานกล่อง ผมไม่แน่ใจว่าของค่ายอะไร แต่มันเป็นโมเดล มันน่าจะขยับไม่ได้ อันนี้เป็น action figure ก็เริ่มทำออกมา มีบางค่ายที่ทำออกมาเยอะแล้ว แล้วก็มีให้เลือกเก็บกันนะครับ แต่ว่าก็ถือว่ายังน้อยอยู่ดีสำหรับในเรื่องนี้นะครับ ก็ยังแอบหวังว่า อยากให้ทำออกมาหลายๆตัวนะครับ อย่างน้อยๆก็เป็น Ultimate นะครับ คู่กัน หรือว่าจะเป็นเผ่าอื่นๆเนี่ย Undead อะไรเงี้ย น่าทำเพราะมันเป็นสัตว์ประหลาดใช่ป่ะ มันก็จะสวยอะไรเงี้ยนะครับ ก็หวังว่าจะทำออกมาหลายๆตัวนะครับ ถ้ากระแสดีครับ ผมคิดว่าเขาอาจจะเปิด pre กันอีก แล้วก็ทำตัวอื่นออกมาอีกอะไรเงี้ย อย่าง พวกตัวสัตว์ประหลาด อย่างผมยังผมอยากได้พวก Juggernaut อะไรเงี้ย หรือว่าแอคอะนะ เผ่าออกอะ มันมันเท่อยู่นะนะครับ คืออาวุธมันเยอะ แล้วก็รูปทรงอะไรเงี้ยมันเท่นะ สีสันมันสวยงามด้วย น่าเก็บนะครับ น่าเอามายืนเรียงๆกันอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเท่เลยครบๆนะ แบบว่าพอเราเหมือนเราตอนเราเลือกฮีโร่ตัวเลเซอร์ใช่ป่ะ จริงๆเมื่อก่อนเราเรียกลาซอใช่ป่ะ เอออะไรอย่างเงี้ย ก็น่า น่าทำออกมานะครับ ที่มันแบบเยอะๆนะ รับรองว่าเก็บสนุกเล่นมันแน่นอนนะครับ โอเค ยังไงวันนี้ ลาไปก่อนนะครับ ไว้ตัวใหม่มา เผื่อถ้ามีเปิด pre อีกเดี๋ยวจะหามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วกันนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บาย